สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีฮะส่งงาน ช่วงเที่ยงครับนะเที่ยงแก่ๆแล้วล่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะบ่ายโมงแล้ว นะครับยังพอมีเวลาให้พี่ๆนะได้รับชมนะฮะงานหล่อนะครับ งานหล่องานฮิตอีกแล้วนะครับผมสายหลบจ่าสายหลบจ่ายีราฟแคระ สายหลบจ่ายีราฟแคระนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยลงแตะพื้นนะฮะ วันนี้คุณลูกค้าจากพระรามสองนะพระรามสองอีกแล้วนะครับสเต็ปนี้ฮิตเหลือเกินนะครับฮิตเหลือเกินเป็นสเต็ปที่แฟนไม่ว่าจ่าไม่จับนะครับกับ ที อี สามสิบเจ็ด งานสติ๊กเกอร์ล้อกว้างแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อนะครับผม ออฟเซ็ต สามสิบนะครับออฟเซ็ตสามสิบนะครับวันนี้งานหน้าร้านอ่าเสร็จหนึ่งลำเดี๋ยวนี่ใกล้ๆมืออันนี้งานจัดส่งสเต็ปเดียวกันเลยตัวนี้เป็นแปดนิ้วครึ่งเหมือนกัน นะครับแปดนิ้วครึ่งเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แปะสติ๊กเกอร์นะครับ อ่าเซตนี้ส่งเชียงรายนะครับส่งเชียงราย นะครับนะเดี๋ยวแต่งานหน้าร้านอ่ะมาชมงานหน้าร้านครับ อ่าล้อ ที อี สามสิบเจ็ดนะครับสายหลบจานะฮะแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อนะครับออฟเซ็ตสามสิบ รัดด้วยยางยีราฟแคะสองห้าห้าทับห้าสิบทับสิบแปดนะครับ อ่ามาดูด้านข้าง นี่ครับอ่าปลอดภัยสบายใจหายห่วงเดินทางไปไหนนะครับสบายแน่นอนนะครับผมสวัสดีพี่กิจชนัทครับแน่ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยนะฮะ อ่ะมี จัดทรงด้วยครับลำนี้จัดทรงด้วย อ่าเอาหลังลงสองนิ้วอ่าให้กระบะดูออกเป็นเส้นตรงด้วยนะครับอ่า จัดทรงอ่ะมีงานท่ออ่ามีงานท่อแถมอ่าแรมแรมนะควบไม้อีกหนึ่งชุดสวัสดีพี่อ่ามูไฮซินนะครับอ่ามูไฮซิน ลูกพี่นี่ครับมาเปลี่ยนเซ็ตหล่อกันไปแล้วนะครับนี่ โหลดหลังลงสองนิ้วอ่ากล่องสีแดงๆนั่น นะครับ กับท่อซิ่งของพี่บอย อี ซี ยู นะครับผมงานเลเซอร์นะฮะปลายไดออกท้ายได้สี นะครับอ่ะสเต็ปล้อไม่ล้นเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ นะครับแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อ สบายสบายจับจับนะฝาปิดดุมแถมให้ครบ นะครับสวัสดีพี่นะทั้งสี่ท่านเอ้ยทั้งหกสิบท่าน นะครับนะนี่ครับ อ่าลำนี้เป็น all new อ่า all new สองพันห้านะครับ สองพันห้า ดีแม็ก หน้ารอนะครับอ่ะดูกัน ดูด้านหน้ารถเป็นไงครับ อ่าแบบนี้ประมาณนี้เข้าด่านได้นะครับสวัสดีพี่ใหม่ครับ อ่าสวยนะครับสวยนะครับพี่ ลำนี้ก็มี งานล้อนะครับงานจัดทรงงานท่อนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะฝาดุมดำหลังพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับ อ่าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ นะครับอ่ะนี่สวัสดีป๋าอ่าสวัสดีป๋าเทพครับ นะฮะ เป็นไงฮะท่อออกท้ายได้สีอ้าวฟังเสียงท่อหน่อยเร็ววัยรุ่น นี่ครับ อ่า ลำนี้เอ่อเป็นท่อไม่มีพักกลางนะครับเสียงจะ เฟี้ยวๆหน่อยอ่าสวัสดีพี่พี่ดำรงครับ อ่าเป็นไงเสียงเดินเบา นะครับ เสียงเดินเบานิ่มๆเพราะๆแบบนี้นะครับ รถไม่ได้จูนอัพเครื่องเครื่องเดิมๆนะฮะดังประมาณนี้ นะครับอ่ะ อ่า นี่ครับ เสียงใหญ่ๆแบบนี้นะการันตีว่า สี่ เจ เค นะครับโอเคเรียบร้อย นะครับลำนี้ รอ อ่า ดูกระบะไปฮะ ไม่มีอะไรมากครับจัดทรงนะครับก็พยายามเซตให้ระยะห่างนะครับระยะห่างเนี่ย หน้าหลังเนี่ยนะมันใกล้เคียงกัน นะครับประมาณนี้ล้อหลัง มันก็จะออกมารอนะครับ ง่ายๆผมก็พยายามแจ้งพี่ๆนะทุกท่านนะครับ เซตนี้เป็นเซตล้อไม่ล้นนะครับล้อไม่ล้นจะไม่จับแฟนก็ไม่ว่านะฮะไปไหนสบายอ่าสลับล้อสลับยางได้ด้วยนะครับเพราะเป็นแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อ นะครับแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อ นะครับ แบบนี้ อ่ายาง สองห้าห้า ทับห้าสิบทับสิบแปดกับหัวนิดนึงนะครับแล้วก็ยางเป็นปีสองพันยี่สิบเรียบร้อยนะครับ ก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงมาดูงานหล่อกัน นะครับประมาณนี้ นะครับ นี่แจมแจม นะฮะรถเดิมๆ แต่งแค่นี้พอแต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับนะสเต็ปเริ่มต้นประมาณนี้ นะครับฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยพี่ๆนะท่านไหนอยากได้สเต็ปล้อไม่ล้นแบบนี้นะครับ ล้อเซตนี้กว้างแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อนะครับทั้งสี่ล้อแล้วก็ เอ่อออฟเซ็ตสามสิบ อ่าขอบคุณพี่หลิงหลิงนะครับ <laughs> ถ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะพี่นะ นี่ครับแบบนี้ อ่าเซตนี้ชุดนี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยางพร้อมแม็กแม็กพร้อมยาง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับอุปกรณ์ของแถมแถมไม่ครบเลยฝาปิดดุม จากจำหน่ายแยกตอนนี้ก็จัดโปรแถมไปยาวๆนะครับปลอกกันสั่นนะครับแถม น็อตล้อแถม ฝาครอบคาลิปเปอร์อ่าฝาครอบปั๊มเบรกแถมนะครับอ่าแถมครบเซตไปเลย จะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะฮะ ได้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มอ่า เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง อ่ามีชุดส่งต่างจังหวัดเชียงรายนะครับเซตนี้เป็น สองห้าทับห้าสิบทับสิบแปดสเต็ปเดียวกันเลยล้อแปดนิ้วครึ่งทั้งสี่ล้อนะครับ อ่าแปดนิ้วครึ่งอ่ะเดี๋ยวจะว่าอ่ามาดูนี่ฮะ ที อี สามเจ็ด งานสีเข้มแบบนี้ อ่าแล้วก็ยิงทรายผิวงานละเอียดแบบนี้นะครับตัวหนังสือปั๊มคมๆแบบนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูด้านใน ว่าแปดนิ้วครึ่งหรือเปล่า นะครับ นี่ฮะ สิบแปดอ่าคูณ แปดจุดห้า เจ นะครับแปดนิ้วครึ่ง นะครับผม offset offset สามสิบเออ หาอยู่ตรงไหนเอ่ย หาไม่เจอนะครับไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บน่ามีสเปคอยู่ นะครับแน่ สิบแปดคูณ แปดจุดห้า offset สามสิบครับผมนะสวัสดีพี่นะทั้งหนึ่งร้อยหกท่านนะครับนะ ฝากแชร์ด้วยฝากเป็นกำลังใจด้วยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับเดี๋ยวมีงานดีๆรอเต็มจำมาให้ชมเสมอ สวัสดีพี่นะหนึ่งร้อยสิบสองท่านนะครับ สเต็ปนี้อ่ะสำหรับพี่ๆนะนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ สายยีราฟแคะที่ไม่มีโป่งล้อไม่มีซุ้มล้อนะครับ ล้อไม่ล้นจบข่าวครับผม โอเคขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกัน นะครับจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ